สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้คุณยายก็สิพาเลาะมาเบิ่ง เพิ่นลอกหนองลอกคลองค่ะพี่น้อง มาจากอำเภอแล้วก็เลยแวะมา เซาห่มพักผ่อนหย่อนใจ เบิ่งเพิ่น สูบน้ำเอาปลา อยู่หนองที่ เป็นหนอง พึ่งพาอาศัยน้ำของชาว อำเภอหนองสองห้อง เพิ่นมันแล้งน้ำมันแห้งมันขอด เพิ่นกะ จกกะลอกหนองค่ะพี่น้อง มันลอกให้มันเลิกกว่าเก่าจะได้ เก็บน้ำเก็บ เก็บน้ำเก็บหนองไว้ใช้ เพราะว่า ชุมชนนี่มันเป็นชุมชนใหญ่ชุมชนอำเภอหนองสองห้อง เป็นชุมชนใหญ่หนองก็ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องแต่ปีนี้มันแห้งมันแล้ง อ่า มันแห้งมันแล้งแล้วก็ ใช้น้ำหลาย เพิ่นก็เลย ดูดน้ำไปไปอีกล็อกหนึ่งเพราะหนองสองห้องมีสองล็อกไปไว้อีกล็อกหนึ่ง เพิ่นสิลอกล็อกนี้ให้มัน ลึก กว่าเก่านะคะพี่น้อง เบิ่งชมกันเด้อพี่น้องเด้อ บริเวณนี้ก็สิเป็นบริเวณที่เพิ่นมาออกกำลังกายช่วงเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงนี่คนสิหลายเพราะว่า เพิ่นมาออกกำลังกาย ต้นดอกจานก็หลายพี่น้อง เบิ่ง ต้นจานก็เป็นออกหมากออกผลแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือเขตสุขาภิบาลเนาะค่ะพี่น้องเขตเทศบาล เพิ่น เฮ็ดบูรณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวออกกำลังกายค่ะพี่น้อง อีกฝั่งทางพุ่นทางพู้นพี่น้องทางพุ่น ฝั่งทางพุ่นก็สิเป็นอีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสิเป็นคุ้มหัวหนอง อันนั้นคุ้มหัวหนอง ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นคุ้มอำเภอค่ะพี่น้อง คุ้มในเทศบาลอำเภอ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นคุ้ม หนองสองห้อง แต่ละคุ้มเพิ่นสิแยกเป็นหมู่ๆค่ะพี่น้องหลายหมู่บ้าน เพิ่นสิแยกเป็นสามหมู่บ้านแต่ละแต่แต่ละคุ้มคุ้มหนองสองห้องคุ้มหัวหนองเพิ่นสิแยกออกเป็นอีก มันมีสามผู้ใหญ่ค่ะมันเป็นมันเป็นใหญ่ มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ ก็สิมีคนหาปลาในในบ่อพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง <coughs> โทษค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆยายก็เป็นหวัด มันสิมีคนหาปลาในหนองค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็งามงาม ถ้ายามมื้อแลงถ้าช่วงมันมีน้ำค่ะพี่น้อง มันสิสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง จุดจุดนี้ค่ะ <coughs> ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิพา ลูกพาหลานพา หมู่พาพวกออกมาเล่นณจุดนี้ค่ะพี่น้อง มันสิเป็นช่วง บริเวณออกกำลังกาย มีน้ำเพิ่นสิมีมันเป็นหนองหนองนี้มันสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพิ่นสิมีแพค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมีแพ ไว้ท่าคนเช่า ลงเล่นน้ำหน้าช่วงสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนก็หาปลา หาปลาหาหอย แห้งแล้งคักพี่น้องเอ้ย อำเภอบ้านยายค่ะพี่น้องก็สิเป็นอำเภอ ก็บ่ถึงกับว่าใหญ่ก็บ่ถึงกับว่าน้อยเป็นอำเภอกลางๆค่ะ เป็นเขตเอ่อ ชุมชนการเกษตรที่เพิ่นเอา ผักเอา หมาก ผลหมากรากไม้มา ส่ง ขาย อ่ามีประชากรประชาชนเข้ามาซื้อจับจ่ายหลายอยู่ดอกพี่น้องอยู่อำเภอหนองสองห้อง นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ยายก็ขอไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ยายแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอสวัสดีจ้า